สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีอัปเดตนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม มีตัวละครใหม่นั่นเองคือ Rockman Crossover กับ Blast นะครับผมเป็นภาค EXE นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปกาชากันสักครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ส่วนอันอื่นก็น่าจะเหมือนเดิมนะ เอาตัวละครเก่าๆกลับมาขายของใหม่นะครับผม โอเค ผมกดหนึ่งครั้งพอนะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับการเล่น Rockman Exe เท่าไหร่นะครับผมมันน่าจะเก่งแหละแต่ผมไม่ถนัด แล้วผมจะเก็บเอาไว้ซื้อไอริสนะครับผมอยากได้มานานแล้ว ให้ A 3อันเลย ถือว่าแจกดีนะเนี่ย แต่ว่าไม่เอาครับ เราไม่เอาเนาะเราอยากได้250เราเก็บไว้ก่อนไม่เอานะครับ กดแค่1,000เดียวพอครับผมสะสมของไป โอเค สิ่งต่อไปที่มันมีการปรับเปลี่ยนอัปเดตเนาะนะครับผมก็คือการ์ดครับ ร้านค้านะครับผมตัวการ์ดใหม่นะครับผมการ์ดบู EE นะครับเอามาเสริมให้เขาเก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตอนแรกเนี่ยเขาโดน nerf ไปก็เลยกากลงนะครับผมแล้วก็ Force Armor X นะครับที่ต้องมีนะครับผมอันนี้ ส่วนการ์ดใหม่ข้างล่างมีไหมยังไม่มีเหมือนเดิมนะ อันนี้มีไหม ไม่มีนะครับผมกิจกรรมก็เป็นกิจกรรม ตัวของเหรียญปราณนะครับผมก็ยังไม่ครบนะเดี๋ยวรอเก็บอีก7วันนะครับ ตัวนี้ก็แลกของไม่มีอะไรครับ โอเค นะครับกาชาแล้วอะไรแล้วนะครับผมดูกิจกรรมดีกว่า กิจกรรมมันคือ Defender of Cyberspace นะครับจริงๆก็คือกิจกรรมเก่าที่ น่าจะเคยเล่นกันมาแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ ไม่มีเสียงพากย์แล้วกันเนอะเพื่อความเข้าใจง่าย แล้วก็จะได้เห็นภาพรวมๆว่ามันเป็นยังไงเพราะจริงๆมันก็คือเหมือนเดิมแหละไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับบอสเหมือนเดิมแล้วไอ้ตัวของเนี้ยเรารับไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปแหละครับว่า Defender of Cyberspace เป็นอย่างไรครับผม ไปชมกันเลย
これが俺のステータスだ。オペレートを頼む。
フレイヤさん。うむ、い。
うん。何？うん。ネット。ネット君。ロッ、オペ、バト、イン。
い。おー。
醜いものは滅びておしまい。行くわよ。
6、オッケー、うん。よ、頼ん、いく。
行きますよ。
やりました。よえっと、うん、オペレーターよろしか頼ん。私の目。
ああ。
はい。さあ、張り切っていきましょう。
いい腕だ。